ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่สังคมกำลังให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้นะครับก็คือในประเด็นของหวยเกษียณนั่นเองนะครับจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนก็คงจะต้องติดตามเมื่อมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทันทีที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาพูดถึงแนวคิดของหวยเกษียณเนี่ยนะครับก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยล่ะครับโดยเฉพาะคอหวยนะครับเพราะว่านอกจากจะได้ซื้อหวยตามความชอบของตัวเองแล้วนะครับถ้าเกิดว่างวดไหนเนี่ยตัวเองไม่ถูกหวยนะครับก็สามารถจะใช้เงินนี้เนี่ยเป็นเงินเก็บเอาไว้ใช้ในยามเกษียณได้หรือว่าเมื่อถึงอายุ หกสิบ ปีนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาพูดนะครับถึงปัญหาผู้สูงวัยไร้เงินเก็บซึ่งในอนาคตเนี่ยพบว่าจะมีมากขึ้นนะครับในสังคมสูงวัยสมบูรณ์เวลานี้และอาจจะไปถึงสังคมสูงวัยสุดยอดด้วยนะครับจึงทำให้รัฐบาลนั้นเกิดแนวคิดหวยเกษียณเพราะคนไทยชอบเสี่ยงดวงจึงนำมาเป็นแรงจูงใจในการเก็บออมโดยสามารถถอนเงินที่ซื้อสลากทั้งหมดออกมาได้ตอนเกษียณอายุ หกสิบ ปีครับ
เป็นการใช้สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเอามาเกิดประโยชน์ในการออมนะครับไม่มี ถามว่าซื้อมากเป็นข้อเสียไหมผมถามอย่างเงี้ย ซื้อมากออมมากซื้อมากก็ได้ลุ้นมากแล้วก็กลับมาสู่เงินออมมากซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดอยู่แล้ว
สำหรับรายละเอียดของการซื้อและออกรางวัลนะครับระบุเอาไว้เบื้องต้นแต่ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างเช่นกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.จะเป็นผู้ออกสลากขูดแบบดิจิทัลใบละ ห้าสิบ บาทเพื่อขายให้กับสมาชิกกอช.นะครับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และแรงงานนอกระบบซึ่งกลุ่มเป้าหมายอาจเพิ่มเติมภายหลังได้นะครับแต่ซื้อได้เนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือนครับ สามารถซื้อสลากได้ทุกวันแต่ออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา ห้าโมงผู้ถูกรางวัลจะได้รับเงินรางวัลทันทีนะครับโดยเงินที่ซื้อสลากจะถูกเก็บเป็นเงินออมแม้ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตามครับขณะที่รางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัลจำนวนหนึ่งล้านบาทจำนวนห้ารางวัลรางวัลที่สองจำนวน หนึ่งพัน บาทจะมีอยู่จำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลนั่นเองนะครับ สำหรับเงินค่าซื้อสลากทั้งหมดจะเป็นเงินออมของผู้ซื้อสลากครับซึ่งจะนำเงินส่งเข้าบัญชีเงินออมรายบุคคลกับกอช.โดยกอช.ก็จะเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนดังกล่าวและเมื่อผู้ซื้อสลากอายุครบ หกสิบ ปีหรือว่าเกษียณนะครับจะสามารถถอนเงินทั้งหมดที่ซื้อสลากมาทั้งชีวิตออกมาได้ทั้งหมดโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ยังระบุนะครับว่านโยบายนี้อยู่ระหว่างกำหนดรายละเอียดและต้องใช้เวลาในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายประมาณ หก เดือนไปจนถึง หนึ่ง ปีครับ ขณะที่รองศาสตราจารย์อนุสรณ์ธรรมใจนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองก็อาจจะเห็นต่างจากเรื่องนี้นะครับเพราะมองว่าหวยเกษียณจะไม่ได้ผลตามเป้าหมายหากประชาชนยังติดกับดักหนี้รายได้เฉลี่ยของประชาชนยังต่ำมากและมีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตสูงจึงเสนอแนะการปฏิรูปโครงสร้างทางสถาบันเศรษฐกิจและระบบสวัสดิการให้เหมาะสมกับโครงสร้างประชากรสังคมสูงวัยของไทยนะครับอย่างเช่นการขยายฐานสมาชิกมาตรา สี่สิบ ของกองทุนประกันสังคมโดยจ่ายเงิน หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนก็จะได้รับความคุ้มครองกรณีชราภาพด้วยนะครับรวมถึงการขยายเวลาเกษียณอายุการทำงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับ เรื่องนี้ก็ยังต้องทำควบคู่ไปกับการปฏิรูประบบสวัสดิการด้วยนะครับสำหรับคนทุกช่วงวัยตั้งแต่แรกเริ่มจากสี่ฐานคือให้ประชาชนนั้นเข้าใจและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างเสมอกันตามมาด้วยสวัสดิการจากฐานชีวิตวัฒนธรรมในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชนสวัสดิการจากฐานประกันอย่างเช่นระบบประกันสังคมและการสร้างระบบการออมและการประกันการมีรายได้เมื่อเกษียณอายุการทำงานหรือชราภาพและสุดท้ายครับสวัสดิการจากฐานสิทธินั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเวลานี้ถ้าไปถามคอหวยหรือว่าคนที่ชอบเล่นหวยนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยหลายคนอาจจะยังมีความเข้าใจไม่ตรงกันหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในรายละเอียดมากนักนะครับแต่ถ้าไปถามถึงความสนใจถ้าเกิดว่าจะมีหวยเกษียณเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนก็เริ่มที่จะให้ความสนใจแล้วนะครับแล้วก็มองว่าจะดีมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าหวยที่เราลุ้นในแต่ละเดือนเนี่ยครับคุณผู้ชมไม่ถูกครับแต่เงินจำนวนนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้เป็นเงินออมเก็บเอาไว้ใช้ถอนเอามาใช้ในช่วงของวัยเกษียณได้ทีมข่าวของเราได้ลองไปสอบถามคนที่เล่นหวยบางกลุ่มนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นต่อหวยเกษียณนี้อย่างไรบ้างครับ
เล่นค่ะ
ก็ก็มีบ้างแต่นานๆครั้งครับ
มีบ้างนะคะ ถ้านึกสนุก
ก็มีลอตเตอรี่งวดละใบครับ
เล่นทุกงวดค่ะ
โอ้งวดหนึ่งเล่นมากแค่ไหนคะ
ก็ ก็ หลักหมื่น <laughs> มันก็มีได้มีเสีย แต่ส่วนใหญ่มันจะเสีย แต่ว่า ใจมันชอบอะ มันก็ดีนะ มันทำให้เราคนเล่นหวยอย่างเรา มันก็คิด อ่ะมันก็ซื้อรัฐบาลไป ไม่ถูกไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเงินเก็บ
ไม่นะ หนูไม่ชอบนะแบบนั้นนะ ว่าซื้อหวยแล้วมาเป็นเงินเก็บแบบเนี้ยไม่ใช่นะ น่าจะเก็บเองดีกว่า กว่าไปซื้อหวย
ก็มันมันน่าจะเป็นผลประโยชน์ของประชาชนนะครับ ถ้ามันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่มันซับซ้อนทีหลังนะ ในการที่เราได้เงินตรงเนี้ยครับ ไม่รู้ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรอีกหรือเปล่าว่า เราต้อง เล่นหวยจนเงิน มีมูลค่าเท่าไหร่ถึงจะสามารถถอนได้หรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ
ผมว่าทุกอย่างควรศึกษาให้ดีก่อน ศึกษาให้ถี่ถ้วนดูก่อนแต่ก็ถ้าทางรัฐบาลเขาศึกษา ใช้หลายๆแนวคิดหลายๆแนวทางการใช้ ดุลพินิจเป็นอย่างดีแล้วผมก็คิดว่าก็สนับสนุนความคิดของเขานะครับ
แม้จะหลายคนนะครับอาจจะมองว่านี่น่าจะเป็นผลดีที่จะเกิดขึ้นไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าเงินที่ออมนั้นเงินที่ลงทุนซื้อหวยนั้นไม่ได้สูญหายหรือว่าสูญเปล่าไปไหนนะครับแต่ว่าถ้ามาดูในมุมมองหนึ่งก็อาจจะไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับว่าในเรื่องของการเล่นหวยถือเป็นการพนันชนิดหนึ่งครับแล้วก็เป็นการพนันที่คนไทยเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่านิยมเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับมีมูลค่าเนี่ยต้องบอกว่าหลักแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับหากจะทำจริงจังจะต้องมีในเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับเพิ่มเติมไม่สามารถที่จะละเลยได้วันนี้เราชวนพูดคุยกันต่อนะครับกับคุณราเมศ ศรีทับทิมเครือข่ายประชาชนปฏิรูปสลากนะครับว่าสถานการณ์ในเวลานี้ข่าวคราวที่ออกมานะครับมีหลายคนเนี่ยมีความเข้าใจบางอย่างอีกแบบหนึ่งอีกคนนึงก็มีความเข้าใจอีกแบบหนึ่งนะครับก็คงจะต้องคุยกันต่อเนื่องนะครับช่วงนี้อยู่ในสายนะครับกับคุณราเมศนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรุ่งโรจน์ครับ
ครับคุณราเมศครับเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยความชัดเจนแน่นอนว่าอาจจะยังไม่ออกมานะครับว่ารูปแบบของหวยเกษียณจะเป็นอย่างไรบ้างแต่จากเมื่อสักครู่ที่เราไปสอบถามประชาชนเองก็ให้ความสนใจไม่น้อยเลยนะครับทีนี้ต้องถามคุณราเมศว่าในฐานะที่เราเป็นเครือข่ายการประชาชนที่ปฏิรูปสลากเนี่ยครับเรามีความคิดเห็นว่าหวยเนี่ยมีการเป็นการพนันนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยแต่ถ้าการพนันไม่ถูกนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นเงินออมเนี่ยในส่วนของคุณราเมศเองมีความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
ครับผมอาจจะต้องขอแยกเป็นสักสองสามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยผมว่าการใช้คำว่าหวยเกษียณเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคในการจูงใจให้คนมาออมใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนการเขาเรียกอะไรเป็นสลากเกษียณใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเข้าไปดูในรายละเอียด นะครับเราจะเห็นได้ว่าแม้ว่าเงินที่ใช้ในการออมไปเนี่ยมันจะไม่ไปไหนแล้วสามารถไปลุ้นรางวัล ที่มีมูลค่าถึงหลักล้านได้ด้วยเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเข้าเรื่องของการเสี่ยงโชค หรือเปล่านะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเราน่าจะใช้คำว่ามันเป็นการออมเพื่อการเสี่ยงโชคหรือเพื่อหวังเสี่ยงโชคหรือเปล่า พอเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วของคุณสมบัติคนที่จะเข้าการออมด้วยเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติอยู่ประมาณสามอย่างใช่ไหมครับอย่างแรกก็คือเป็นสมาชิกของกอชใช่ไหมครับหรือว่าเป็นผู้ประกันตนในมาตราสี่สิบทางเลือกที่หนึ่งนะครับแล้วก็แรงงานนอกระบบถามว่า โครงการนี้เนี่ย คนที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไป ซื้อหวยเกษียณเนี่ย กลับเป็นผู้ที่อาจจะบอกว่าเป็นผู้ที่นอกระบบที่อาจจะมีรายได้น้อยใช่ไหมครับซึ่งเป้าหรือแผนที่ทาง กระทรวงการคลังเองเนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดออกมาว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับต้องบอกว่ามันเป็นการออมที่จูงใจแต่ก็ต้องกลับไปถามว่าแล้ว คนที่จะมาซื้อหวยเนี่ย เขาจะเอาเงินจากไหนมาซื้อครับในเมื่อค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตทุกวันเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะ กระเบียดกระเสียนในการใช้เงินนะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นประเด็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองก็คือถ้าไปดูในเงื่อนไขว่ามันเข้าลักษณะของการพนันหรือเปล่าอันเนี้ยอาจจะอาจจะมีความหมิ่นเหม่นะครับเนื่องจากว่าเงินที่ใช้ในการซื้อเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหน มันจะไปได้รับคืนตอนเกษียณตอนอายุหกสิบปีแต่ถ้ามาดูเงื่อนไขจริงๆอีกหลายตัวเนี่ยหนึ่งคือง่ายครับ ซื้อง่ายมากถ้าเกิดประชาชนเนี่ยเอาเงินห้าสิบบาทขั้นต้นนะครับไม่ต่ำไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือนเนี่ยในการไปซื้อสองมีความกระตุ้นและลุ้นถี่ นะครับเนื่องจากว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลของเราเนี่ยอย่างที่เราซื้อกันอยู่เนี่ยมันจะอยู่ในประมาณสิบห้าวันครั้งใช่ไหมครับแต่ หวยเกษียณเนี่ยจะมีความถี่ อยู่ที่สัปดาห์ละหนึ่งวันหรือว่าทุกวันศุกร์อันเนี้ยเป็นการกระตุ้นให้คนเนี่ยเข้ามาสนใจเพื่อหวังว่าจะออมเงินหรือว่าหวังรางวัลอันนี้อันนี้เป็นประเด็นที่ที่ต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบครับ
อืมครับเรามองในประเด็นนี้ยังไงบ้างครับพอพูดถึงเรื่องของการออมแล้วก็เจาะไปที่คนที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ หรือว่าอาชีพอิสระที่อาจจะมีรายได้ไม่มั่นคงแต่ว่าก็ยังคงพุ่งเป้าไปที่คนที่ชอบเล่นหวยหรือว่าซื้อสลากเนี่ยครับคุณราเมศ
ครับแน่นอนว่ามันเป็นเทคนิคการจูงใจครับคนเนี่ยสนใจแน่นอนแต่มันก็ต้องกลับไปตอบคำถามให้ชัดเจนว่านี่คือกระตุ้นให้คนออมเงิน เพื่อเพื่อที่จะมีเงินในวัยเกษียณจริงหรือเปล่าหรือว่ากระตุ้นให้คนสนใจในการออมเงินเพื่อหวังเงินรางวัลนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอีกว่าในในเมื่อเงินดำรงชีวิตของเขายังไม่พอแล้วเนี่ยเขาจะหาเงินจากไหน มาออม ครับผม
ครับผมแต่ว่าแน่นอนล่ะว่าจำนวนของคนเล่นหวยถ้าเราประเมินนะฮะว่าอยู่เนี่ยลำดับประมาณแสนล้านบาทต่อปีเนี่ยครับแน่นอนว่าเราอาจจะยังต้องอยู่นะฮะ <laughs> กับการซื้อหวยแล้วก็ลุ้นกันไปในแต่ละเดือนของคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยถ้า
ครับ ครับ ครับคือข้อข้อมูลครับ
ไม่ใช่หวยเกษียณนะครับทางเครือข่ายเองเรามีข้อเสนอยังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะส่งเสริมการออมอะผมว่ามันมีหลายวิธีนะครับในการส่งเสริมการออมให้มองเห็นเรื่องของความสำคัญหลังเกษียณซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีกองทุนชราภาพอยู่ในบางส่วนเนี่ยผมว่าน่าจะไปทำกองทุนนี้เพื่อดูแลสวัสดิการของคนชีวิตหลังเกษียณให้มันดีซึ่งมันมีหลายวิธีนะครับแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยเรื่องเรื่องเงินรางวัลที่ที่จะมาเนี่ยผมลองคำนวณดูเนี่ยในแต่ละ งวดนะครับก็จะใช้เงินรางวัลราวๆสิบห้าล้านบาทนะครับในแต่ละงวดเดือนหนึ่งก็ประมาณหกสิบ หกสิบล้านบาทเนี่ยเงินเหล่านี้เนี่ยจริงๆถ้าเราไปทำกองทุนหรือไปทำสวัสดิการให้มันดีๆเนี่ยมันอาจจะเกิดประโยชน์หรือว่าตอบโจทย์ตรงนี้ได้ได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับส่วนเรื่องการส่งเสริมการออมเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่สำคัญครับมีตัวเลขหนึ่งที่ผมอยากจะชวนไปดูหน่อยนะครับอันนี้ยังพอมีเวลาไหมครับ
ครับผม
ข้อมูลของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันนะครับพบว่าการพนันที่คนไทยนิยมเล่นอันดับหนึ่งคือสลากกินแบ่งรัฐบาล ยี่สิบสี่ ล้านคนนะครับอันดับสองเนี่ยหวยใต้ดิน สิบเก้า ล้านคนรวมๆกันนะครับในกลุ่มหวยเนี่ยรวมในหวยต่างประเทศอีกเนี่ยมีคนนิยมเล่นประมาณ สี่สิบ กว่าล้านคนนะครับที่เป็นคนไทยทีเนี้ยมันก็มาถามว่าตัวหวยเกษียณเนี่ยใช่ว่าทุกคนจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ
อืม
อ่าอันนี้ต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคนทั้งประเทศจะจะเข้าไปไปซื้อหวยเกษียณได้นะครับคนที่จะไปเล่นหวยเกษียณได้เนี่ยหนึ่งก็คือเงื่อนไขของอยู่ในเป็นสมาชิกของกอช หรือว่าก็อยู่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ ทางเลือกหนึ่งแล้วก็เป็นแรงงานนอกระบบซึ่งจำนวนตัวเลขที่เล่นอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น ครับ
ครับ
มันก็ต้องมาดูอีกว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยมีแผนหรือเปล่าว่า เขาจะมีคนเข้ามาร่วมโครงการนี้เท่าไหร่ซึ่งอันนี้รายละเอียดยังไม่มีแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันต้องมีกฎหมายหลายอย่างใช่ไหมครับที่ทางคุณ รัฐมนตรีช่วยเผ่าภูมิได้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 ออกมาให้ข่าวว่ามันจะต้องไปแก้กฎหมายอีกหลายฉบับซึ่งตรงนี้ผมว่ารายละเอียดมันยังไม่มีความชัดเจนเลยครับ
ครับ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลเองจะมีการผลักดันหรือว่ามีการเดินหน้าพูดคุยต่างๆเหล่านี้ครับ ในส่วนของเครือข่ายเราเองเนี่ยอยากจะไปมีส่วนเข้าไปในเรื่องของการนำเสนอประเด็นไหนเนื้อหาไหนบ้างไหมครับ หรือมองเรื่องของความชัดเจนในการสื่อสาร ถ้าเกิดว่านโยบายนี้มันถูกทำขึ้นเป็นจริงเป็นจังไหมครับคุณราเมศ
ครับผมก็ต้องขอบคุณทาง กระทรวงการคลังนะครับผมว่าการส่งเสริมการออมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีและและที่และเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับแต่เพียงแต่ว่าการใช้เทคนิคจูงใจให้คนมาออมนะครับโดยหวังเสี่ยงโชคเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการไปสร้างสภาพแวดล้อมทางสังคมให้มันบิดเบือนไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า คนอาจจะไม่ได้ออมเพราะว่าเขาอยากจะมีเงินเพื่อใช้ในบั้นปลายการเกษียณแต่เขารู้สึกว่าการออมของเขาเนี่ยมันอาจจะไปเปลี่ยนชีวิตเขาได้ถ้าเกิดเขาดันไป ขูดสลากแล้วมาตรงกับรางวัลใหญ่ของทางโครงการนะครับอันนี้น่าจะน่าจะมีแนวทางหารือหรือว่ามีพอจะมีวิธีหรือเทคนิคการจูงใจแนวอื่นหรือเปล่าครับ
ครับ นอกจากการสร้างแรงจูงใจอย่างที่คุณราเมศบอกการสร้างความชัดเจนแล้วเนี่ยมันต้องมีในส่วนของการเอ่อเยียวยาหรือว่าการได้รับผลกระทบแน่นอนแหละว่าพอแรงจูงใจมันเพิ่มมากขึ้นมันอาจจะมีกลุ่มคนหน้าใหม่กระโจนเข้ามาอาจจะเกิดผลกระทบเพิ่มตามมาจากการเล่นการพนันในการเล่นหวยนะครับมันมีข้อสังเกตหรือมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต้องตั้งงบเยียวยาหรือว่าประเด็นของการเยียวยาจากการพนันบ้างไหมครับ
ในเรื่องของการเยียวยาเนี่ยอันนี้ผมว่ามันน่าจะไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องของกองทุนตัวนี้นะครับเพียงแต่ว่าพอเข้าไปดูในรายละเอียดของกอชนะครับกลุ่มแรกที่สามารถเป็นสมาชิกได้นี่อายุเริ่มต้นที่สิบห้าปีนะครับ เออในกลุ่มแรกเนี่ยสิบห้าปีทีเนี้ยมันก็มีคำถามว่าอย่างนั้นเนี่ยเด็กอายุสิบห้าเนี่ยสามารถซื้อสลาก ขูดตัวนี้ได้หรือเปล่า เอออันนี้ก็จะไปขัดกับเงื่อนไขของถ้ามันเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคถ้ามันเข้าเงื่อนไขการเสี่ยงโชคหรือการพนันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอายุหรือมาตรการในการปกป้องเด็กละ ว่าเด็กอายุต่ำสิบห้าเนี่ยจะไปซื้อหวยตัวนี้ได้หรือเปล่าสองถ้าสังคมรู้สึกว่าการออมในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำให้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยมีเงินจำนวนหนึ่งถ้าอยู่ภายใต้หกสิบปีนะครับออมไปจนถึงหกสิบปีเนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ใจว่า สภาพแวดล้อมที่ถูกสร้างโดยกระทรวงการคลังหรือโครงการนี้นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยการออมมันก็สามารถเข้าไป เสี่ยงโชคอะไรบางอย่างได้นะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นความบิดเบือนอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันกังวลแต่สำหรับประชาชนทั่วไปที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือมีการออมอยู่แล้วด้วยแล้วก็ในเมื่อออมอยู่แล้วด้วยแล้วก็สามารถที่จะไป มีโควต้ารับสิทธิ์ในการขูดสลากแล้วก็ไปลุ้นรางวัลใหญ่เนี่ยด้วยความเข้าใจนะครับด้วยความที่ไม่ได้หวังว่าจะออมเพื่อได้รับรางวัลใหญ่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับผม
ครับ ในเรื่องของข้อเสนอทางเลือกหลังจากนี้ครับในส่วนของเครือข่ายหรือว่าตัวคุณราเมศเองมีข้อเสนออะไรบ้างไหมครับก่อนที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของหวยเกษียณเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งการจะส่งเสริมการออมรูปแบบอื่นๆก็ตามนะครับ
ครับผมก็สำหรับข้อเสนอนะครับเราก็คงมองว่านี่แหละครับอาจจะเปลี่ยนแรงจูงใจอื่นๆที่มากกว่ารางวัลได้หรือเปล่านะครับผมว่าการให้ความรู้เนี่ยและก็ความสำคัญในการออมโดยการวางรากฐานการศึกษาตั้งแต่ ให้กับคนรุ่นรุ่นใหม่นะครับให้กับเด็กอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ควรทำอย่างยิ่งนะครับแต่อาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่จะได้สิทธิ์ในการไปแลกเป็นสลากขูดดิจิทัลเพื่อไปลุ้นกับรางวัลใหญ่ที่ตั้งเป้าไว้อันนี้ผมว่าทางเครือข่ายเนี่ยน่าจะไม่เห็นด้วยกับวิธีหรือว่าแรงจูงใจในลักษณะนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นเข้าข่ายหรือว่ามันเป็นการออมเพื่อหวังการเสี่ยงโชคนะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ได้ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนชัดเจนนะครับก็ต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ในส่วนของแน่นอนว่าเครือข่ายของคุณราเมศเองก็คงจะเกาะติดความชัดเจนต่อไปใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณราเมศมากนะครับจากเครือข่ายประชาชนปฏิรูปสลากนะครับสวัสดีครับ นั่นก็เป็นข้อเสนอนะครับจากคนที่จับตาในเรื่องของการปฏิรูปสลากนะครับว่าจะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่ย้ำเมื่อสักครู่นะครับของคุณราเมศก็คือการตอบสังคมนะครับให้ชัดเจนว่าในเรื่องของสลากหรือว่าหวยเกษียณเนี่ยเป็นการออมหรือว่า การพยายามทำให้คนนั้นเข้ามาเสี่ยงดวงมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องมีความชัดเจนนะครับ ซึ่งระหว่างนี้ก็น่าจะยังพอมีเวลานะครับในการที่จะสื่อสารประเด็นต่างๆเหล่านี้ให้สังคมเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับ ความจริงไม่ใช่แค่ในส่วนของนโยบายหรือว่าในส่วนของรัฐบาลนายเศรษฐาพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมที่มีความพยายามในการที่จะกระตุ้นให้คนไทยนั้นมีเงินออมผ่านการซื้อหวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชื่อว่าหวยเกษียณหรือว่าหวยบำเหน็จก็ตามครับเพราะว่าเวลามีการชูนโยบายนี้ออกมานะครับ ก็จะมีการตั้งคำถามแล้วครับคุณผู้ชมอย่างคล้ายๆเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีดราม่าต่างๆตามมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าหวยเกษียณนะครับจริงๆแล้วพรรคการเมืองไหนรัฐบาลไหนเป็นคนคิดกันแน่นะครับ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคไทยสร้างไทยครับยังไม่นับรวมนะครับในเรื่องของนโยบายหวยใบเสร็จของพรรคก้าวไกลครับที่ทางพรรคเนี่ยบอกว่าตัวเองพยายามนะครับที่จะผสานวิถีชีวิตของคนไทยก็คือการเล่นหวยนั่นเองนะครับหรือว่าการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเข้ากับการเพิ่มแต้มต่อให้กับกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับให้สามารถแข่งขันกับทุนใหญ่ได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องหวยนะครับแล้วก็เรื่องของการออมเอ๊ะมีการตั้งคำถามว่าสองเรื่องนี้เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไงนะครับระหว่างการพนันกับการเก็บเงินเอาไว้ใช้ในช่วงชีวิตวัยเกษียณนะครับเอาละครับลองมาดูตัวเลขนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม ศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเขาได้เก็บข้อมูลคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพบว่ามีการพนันมากถึง สามสิบสอง ล้านคน โดยการเล่นหวยนั้นได้รับความนิยมมากที่สุดครับ แบ่งเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน ยี่สิบสี่จุดหก ล้านคน หรือคิดเป็นสัดส่วน สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนเล่นหวยทั้งหมดนั่นเองนะครับ โดยแต่ละคนใช้เงินซื้อหวยเฉลี่ยสูงสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่องวด มีเงินหมุนเวียน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทต่อปีนะครับ และหวยใต้ดินจำนวน สิบเก้าจุดสอง ล้านคน หรือคิดเป็นสัดส่วน สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่นหวยทั้งหมดครับ โดยใช้เงินเฉลี่ยซื้อเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่องวด มีเงินหมุนเวียน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า ล้านบาทต่อปีครับ นอกจากนี้คนไทยเองก็ยังหันไปนิยมเล่นหวยแบบอื่นๆอีกนะครับ โดยเฉพาะหวยต่างประเทศที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นทุกปี ไม่ว่าจะเป็นหวยหุ้น หวยปิงปอง หวยมาเลเซีย หวยลาว หวยฮานอยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าจากข้อมูลก็พบว่ามีคนไทยจำนวนไม่น้อยแหละครับที่เล่นหวยดังกล่าวเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ล้านคนนะครับหรือว่าคิดเป็นสัดส่วน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่นหวยทั้งหมดโดยเงินซื้อเนี่ยเฉลี่ยสูงสุดครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทต่องวด มีเงินหมุนเวียน ห้าสิบแปด ห้าหมื่น นะครับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทต่อปีครับ เล่นหวยกันเยอะแบบนี้นะครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วพอจะมีเงินเก็บไว้ใช้หลังเกษียณบ้างไหมนะครับ ตัวเลขนี้นะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติครับเขาได้ไปสำรวจประชากรผู้สูงอายุในประเทศไทยเชิงลึกครับถึงสถานการณ์ทางการเงินของคนไทยวัยเกษียณครับโดยพบว่าสถานการณ์ของผู้สูงอายุหรือว่าคนไทยหลังเกษียณอยู่ในภาวะเปราะบางนะฮะน่าเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยตัวเลขมีเพียง ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่มีเงินออมหลังเกษียณส่วนอีก สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงินออมเลยนะครับแต่ที่น่าตกใจนะครับตัวเลข ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่ามีเงินออมนะครับ พอมาดูเนี่ยเงินออมยอดเช็คเงินทั้งหมดเนี่ยในบัญชีมีอยู่ไม่ถึง ห้าหมื่น บาทครับถึง สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งแน่นอนว่าไม่พอต่อการดำรงชีวิตดำรงชีพหลังเกษียณแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูค่าเฉลี่ยอายุขัยของผู้สูงอายุในประเทศไทยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง ปีนะครับรวมอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับเราจำเป็นต้องมีเงิน เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยหนึ่ง บาทต่อปีครับหรือว่าคิดเป็น ห้าพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อเดือนนั่นเองครับ สิ่งนี้ก็กำลังกลายเป็นปัญหาที่จะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยการเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ในปีนี้นะครับและก็เป็นภาระงบประมาณในการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุที่นับวันต้องบอกว่ายิ่งทวีความรุนแรงมีจำนวนต้องมีงบประมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยในปีนี้บ้านเราก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกนะครับอยู่ที่จำนวน สิบสาม ล้านคนของประชากรไทยทั้งประเทศ หกสิบหก ล้านคนนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเรามาดูสวัสดิการที่ภาครัฐจะสรรให้กับผู้เกษียณอายุก็คือเงินผู้สูงอายุนะครับที่จ่ายให้แบบขั้นบันไดคนละ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนในขณะที่งบประมาณสำหรับจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับโดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐตั้งงบประมาณไว้ที่ เก้าหมื่น ล้านบาทขณะที่ความพยายามดึงแรงงานอิสระที่มีอยู่เนี่ยประมาณ สิบเก้า ล้านคนเข้ามาจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับเราลองมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับกองพัฒนาการข้อมูลและตัวชี้วัดสังคมสำนักงานการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.ครับคุณผู้ชมเขาไปรวบรวมรายได้ยามชราภาพของผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปของไทยแบ่งเป็น สาม ชั้นนะครับก็คือบำนาญพื้นฐานบำนาญภาคบังคับและบำนาญภาคสมัครใจครับโดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะครับตามลักษณะอาชีพก็คือกลุ่มข้าราชการครับมีเงินบำเหน็จหรือบำนาญตลอดชีวิตจากกรมบัญชีกลางกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการบางส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งคำนวณจากอายุราชการเงินเดือนก่อน ก่อนเกษียณอายุนะครับกับสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.ก็จะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับเงินสะสมเงินสมทบและผลประโยชน์ตอบแทนจากเงินสะสมและเงินสมทบทันทีนะครับ รวมไปถึงแรงงานในระบบประกันสังคมนะครับก็จะเป็นกลุ่มต่อไปตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะครับเมื่อเกษียณก็จะได้รับครบบำเหน็จตามจำนวนกำหนดนะครับก็จะเป็นรายละเอียดตามที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ รวมไปทั้งยังได้เบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดจากรัฐบาลนะครับอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็จะเป็นขั้นบันไดไปขณะที่กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มของแรงงานนอกระบบนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ค่อนข้างคล้ายกับแรงงานในระบบแต่ว่าก็จะมีกองทุนต่างๆนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแต่อย่างไรก็ตามนะครับสสช.เองก็ประเมินนะครับว่าข้อสังเกตของทุนบำเหน็จของรัฐบาลที่ออกแบบไว้เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะยังไม่ได้ครอบคลุมหรือว่าไปคุ้มครองในกลุ่มของผู้ที่อยู่เป็นแรงงานนอกระบบมากนักนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับผ่านเว็บไซต์ของ Policy Watch นะครับที่ขึ้น คิว อาร์ Code เอาไว้ให้ที่ด้านนี้นะครับแล้วก็น่าจะเห็นมุมมองต่างๆนะครับแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจต่างๆนะครับเพื่อที่จะมองละครับว่ากว่าที่เราจะไปถึงวัยเกษียณแล้วตอนนี้ภาครัฐมีอะไรบ้างแล้วเราต้องไปต่ออย่างไรบ้างนะครับ